กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 105 ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ 26 เดือนมกราคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆค่ะ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันอาทิตย์ เป็นหลวงพ่อโกยวัดพนัญเชิงนะคะ หลวงพ่อโกยวัดพนัญเชิงค่ะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตค่ะ ปี 2512 นะคะ 200 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ปี 2515 นะคะพี่ๆ หลวงพ่อกวยรายการที่ 3 ค่ะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ เนื้อแตกลายงานนะคะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะคะ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนค่ะ 200 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะ ปู่แหวนวัดดอยแม่ปังค่ะ รายการที่ 6 นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ 200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่7ค่ะรายการที่7เป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ ปี2518นะคะพี่200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่8ค่ะรายการที่8เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่9ค่ะรายการที่9เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะรายการที่9นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่10ค่ะรายการที่10เป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่12นะคะ12เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะพี่ๆค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ปี2473นะคะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ 200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หลวงพ่อผาดหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ผาดรายการที่15นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่16นะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะ พ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะรายการที่17ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะ รายการที่17 200 บาทค่ะต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ ปู่สวงวัดไพรพัฒนาค่ะรายการที่18นะคะ รุ่นเทวดาเดินดินนะคะ หลวงปู่สวงรายการที่18ค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางสี่เส้นนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางสี่เส้นค่ะ ต่อไปรายการที่20รายการสุดท้ายของเย็นวันอาทิตย์นะคะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ200 บาทเช่นกันค่ะครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ